เอาละช่างแม็กช่างเก กำลังขัดฝ้าแล้วครับ กริ่งสีแล้วตอนนี้ โอ้ช่างเก จ้างเพลงนะครับวันนี้ <laughs> ช่างเกอีกแล้ว ช่างสีกำลังกลิ้งตามดากเลย ไปไปไปมาเลยสด นี่หลุมที่เราทำครับ ช่างเกโบริฟาย การช่าง ติดต่อรับงาน <laughs> ทุกช่วง <laughs> ที่มีงานในดำ <laughs> ตั้งหลักมาหลายที่แล้ว <laughs> โอ้ เรียนเยอะเดี๋ยวมือขาด จบเป็นตอนนี้นะครับ